ผม
ใช่ไหมฮะวันนี้ใช้ในนาม
นรสิงห์ครับ
นรสิงห์จาก
นครปฐมครับ
นครปฐมนะครับชื่ออะไรตัวนี้
บิ๊กโจครับ
อะไรนะ
บิ๊กโจบิ๊กโจ
บิ๊กโจตัวนี้ลูกฟักหรือนำเข้ามา
ลูกฟักครับ
ลูกฟักสายไหนครับ
ซามูไรครับ
สายซามูไรของเสี่ยบาสนะครับพอรู้ไหมครับพ่อเป็นตัวไหนเนี่ย
ครับผม ลูกอดิศรครับ
อ๋อลูกอดิศรนะครับกี่ไฟต์ตัวนี้ปั้นมา
ไฟเดียวครับตีมาไฟเดียวครับ
ตีมาไฟต์เดียวแล้วมาตีร้านเลยวันนี้
ครับผม
มีทีเด็ดอะไรเป็นไก่สไตล์ไหนบอกได้
ขยันครับ
สไตล์ซามูไรเลย
ครับผม
ขยันแม่นคม
ครับผม
นะครับ ก็ เป็นไงคอสเตนนแต่เป้าไฟต์นี้ดีกว่าไฟต์ที่แล้วเยอะไหม
ดีดีฝ่าครับ
วันนี้มั่นใจเลย
มั่นใจครับ
วันเปรียบเป็นไงเราได้อะไรเสียอะไร
ผู้ตีกันครับ
มองว่าผู้ตีเลย
ครับผม
พม่าชนพม่าวันนี้
พม่าชนพม่า
วัดเก่งกันในสังเวียน
ครับผม
แต่เรามั่นใจสุดๆว่างั้น
ครับผม
นะวันนี้ฝากไว้กับ FC เลยครับ
ฝากให้เป็นกำลังใจซามูไรด้วยครับ
นะครับขอบคุณครับวันนี้มันหมายเองนะครับ วันนี้ในนามนรสิงห์นะครับผมขอบคุณครับ ฝากเชียร์กันด้วยนะครับ เจอกับรัชพลฟาร์ม สังกัดจ่าบอยเพชรบุรีนะ